พี่คะพี่คะเช็คบิลค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับรายการเช็คบิลค่ะ ออมสินนะคะ
นีมค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าอาหารแต่ละมื้อที่เรากินเนี่ยต้นทุนราคาเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาคำนวณแล้วก็สรุปผลให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วปกติเนี่ยออมสินชอบกินอะไรคะ
ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะพี่นีมชอบกินบิงซูมากค่ะช่วงนี้
แล้วปกติกินบิงซูราคาเท่าไหร่คะ
ราคาประมาณ สองร้อย บาทค่ะ
ราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ เราก็อยากจะสอบถามเพื่อนๆเหมือนกันว่า ราคาที่เพื่อนๆกินบิงซูเนี่ยราคาเท่าไหร่กันบ้างไปสอบถามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรแล้วก็อยู่ปีไหนกันบ้างคะ
ชื่อป้อนค่ะ อยู่ปีสามค่ะ
ชื่อกิ่งค่ะ อยู่ปีสามค่ะ
ชื่อแนทค่ะ อยู่ปีสอง
ชื่อไมค์ค่ะ อยู่ปีสองค่ะ
ชื่อพีทอยู่ปีหนึ่งค่ะ
ปกตินะคือเคยกินบิงซูกันไหมอะคะแล้วก็กินรสชาติอะไรกันบ้างคะ
พี่เคยกินบิงซูรสชาไทย
พี่เคยกินแบบเป็นพวกเหมือนนมสดคาราเมล
โกโก้ค่ะ
รสช็อกค่ะ
ปกติจะชอบกินรสสตรอเบอรี่แล้วก็นมนมค่ะ
ราคาที่กินนะคะอยู่ rate ประมาณไหนที่ปกติที่เคยจ่ายไป
ประมาณ ร้อยยี่สิบเก้าถึงร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ
ประมาณ ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
ประมาณ ร้อยห้าสิบ ค่ะ
อยู่ที่ ร้อยแปดสิบ บ้าง ร้อยหกสิบ บ้างค่ะ
ราคาที่พี่บอกมานะพี่คิดว่ามันมีความคุ้มค่าไหมคะ ปริมาณหรือว่าท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่าคุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าหารออกมามันตกคนละไม่กี่บาท
ถ้ามันมีพวกผลไม้สตรอเบอรี่หรือกีวีเยอะๆก็คุ้มค่าค่ะ
ก็คิดว่าค่อนข้างคุ้มนะคะ เพราะว่าแบบผลไม้ที่ให้มาก็ค่อนข้างสด ก็ถ้าซื้อทำกินเองที่บ้านก็น่าจะไม่คุ้มซื้อเครื่องด้วยอะไรด้วยก็น่าจะแพงน่าดูเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่บิวกับพี่มินมากๆนะคะ ที่ไปช่วยสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะ ว่ากินบิงซูราคาเท่าไหร่กันบ้าง และตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กันที่ร้านสโลโปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านแล้วก็ไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านสโลโปค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านนะคะ พี่โบค่ะ ออมอยากจะถามพี่โบหน่อยนะคะว่าร้านสโลโปกเนี่ยเปิดมานานหรือยังคะ
ตอนนี้เปิดเข้ามาปีที่ แปด แล้วค่ะ
กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่มาเข้าร้านเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าแบบไหนบ้างคะ
ตอนแรกที่ร้านเปิดอะค่ะ target แรกของเราจะเป็นกลุ่มน้องๆนักศึกษา แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ปัจจุบันเรามีลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่เพิ่มมากขึ้น ก็จะปนๆกันไประหว่างน้องนิสิตนักศึกษาขาจร แล้วก็เป็นลูกค้าผู้ใหญ่ที่เป็นลูกค้าประจำค่ะ
ค่ะแล้วมีวันไหนบ้างคะพี่โบที่ลูกค้าจะเข้าร้านเป็นพิเศษ
จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มีคนทำงานหยุดยาว แล้วก็พ่อแม่ของน้องๆนิสิตนักศึกษาค่ะ ที่จะมาหาลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะรวมทั้งนักศึกษาคนทำงานแล้วก็ขาจรมาอยู่ในศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย จะเป็นวันที่คนเยอะที่สุด
ค่ะแล้วอยากสอบถามอีกนิดนึงค่ะว่าเมนูขายดีของร้านสโลโป๊กเนี่ยมีเมนูไหนบ้างคะ
ตอนนี้เมนูขายดีที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นตัวบิงซูค่ะ หรือว่าที่ร้านจะเรียกเป็นคากิโกริกับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไก่ต้มน้ำปลาค่ะ
ค่ะแล้วต้นทุนของบิงซูอะค่ะตัวไหนที่แพงที่สุดเลยคะ
ชาไทยค่ะ ตัวนี้เลยจะเป็นตัวที่แพงที่สุดของร้าน ตัวนี้จะเป็น best seller ของร้านเลย
อืมแล้วพี่โบมีวิธีการรับมือกับเศรษฐกิจที่ทำให้ราคาของวัตถุดิบต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นทำยังไงคะบ้างคะ
เออโดยส่วนใหญ่อะค่ะ เพราะร้านเราเป็นร้านขนาดใหญ่อะค่ะ เราจะรับวัตถุดิบมาค่อนข้างที่จะเยอะ พอรับมาหนึ่งครั้งอะค่ะ มันจะมีเออซัพพลายเออร์ที่เขาส่งของให้เราเป็นจำนวนมาก พอซัพพลายเออร์ส่งของให้เราเป็นจำนวนมาก เราก็จะได้วัตถุดิบที่ค่อนข้างต่ำลง แต่พอเราเจอวิกฤตอย่างโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องปรับลดเกี่ยวกับพวกของแช่แข็งอะไรอย่างนี้เป็นของสดเพื่อนำมาหมัก แล้วก็นำมาปรุงวัตถุดิบเองทั้งหมด มันก็จะลดต้นทุนลงมาได้ต่ำลง
แล้วสุดท้ายนี้ขอให้พี่โบช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆ เด็กมอเกษตรทุกคนนะคะ แล้วก็คนทำงานถ้าเกิดอาจารย์นิสิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ได้ดูก็อยากให้ช่วยมาอุดหนุนมาทานที่ร้านกันเยอะๆ เพราะว่าทั้งราคาทั้งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้สูงมากเกินจนจน นักศึกษาแต่ต้องไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ร้านนะคะจะให้การสนับสนุนกับน้องๆนิสิตทั้งทางด้านกิจกรรมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากฝากร้านให้ทุกๆคนมาช่วยทานเยอะๆ ถ้าเกิดพ่อแม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้พามาที่นี่นะคะ
ก็ขอขอบคุณพี่โบมากๆเลยนะคะที่มาช่วยให้ความรู้กับพวกเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพ insert อาหารน่ากินน่ากินแบบนี้กันเลยค่ะ ว้าวอาหารน่ากินขนาดนี้ต้นทุนจะขนาดไหนเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราขอส่งต่อความรู้ต้นทุนเกี่ยวกับบิงซูให้เพื่อนกันเลยดีกว่า
ว้าว
คณิงค่ะ
ไม้ค่ะ วันนี้ไม้กับคณิ้งจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าบิงซูถ้วยนี้มีต้นทุนเท่าไหร่บ้าง
โดยราคาสินค้าถ้วยนี้นะคะ เราจะอ้างอิงมาจากเว็บแมคโครค่ะ ชาไทย สี่ร้อย กรัม เจ็ดสิบ บาท ใช้ สามสิบ กรัม คิดเป็นเงิน ห้าจุดสองห้า บาท
น้ำแข็ง สองร้อย กรัม คิดเป็นเงิน สอง บาท
น้ำเปล่า สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ห้า บาท ใช้ สามร้อย มิลลิลิตร คิดเป็นเงิน สี่จุดสาม บาท
นม แปดร้อยสามสิบ มิลลิลิตร สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาท ใช้ สองร้อย มิลลิลิตร คิดเป็นเงิน สิบเอ็ดจุดสองหก บาท
วิปครีม หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ใช้ หนึ่งร้อย กรัม คิดเป็นเงิน สิบสี่จุดเก้า บาท
ฝอยทอง ห้าร้อย กรัม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ใช้ สิบ กรัม คิดเป็นเงิน สองจุดห้า บาท
อัลมอนด์ ห้าร้อย กรัม สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ใช้ ห้า กรัม คิดเป็นเงิน สองจุดสองเก้า บาท
เฉาก๊วย หนึ่งพัน กรัม สามสิบเก้า บาท ใช้ สิบ กรัม คิดเป็นเงิน ศูนย์จุดสามเก้า บาท
บุกไข่มุก แปดร้อย กรัม สามร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้ สิบ กรัม คิดเป็นเงิน สี่ บาท
นมข้นหวาน สองพัน กรัม หนึ่งร้อยสอง บาท ใช้ สิบ กรัม คิดเป็นเงิน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง บาท รวมต้นทุนบิงซูถ้วยนี้ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ บาท อาจจะมองว่าสินค้าราคานี้แพง แต่จริงๆอาจจะมีต้นทุนแฝง อย่างเช่น ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าที่ ค่าเครื่องจักร ค่าการตลาด ต้นทุนค่าเสียโอกาสค่ะ
ถ้ามองในมุมมองของลูกค้าอาจจะคิดว่าทำไมบิงซูถ้วยนี้ถึงแพง แต่ถ้าได้ฟังที่ไมค์พูดไปแล้วนะคะ บวกค่าน้ำค่าไฟค่าแรง ราคาจะอาจจะสมเหตุสมผลก็ได้ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการคำนวณต้นทุน พวกเราขอขอบคุณร้านสโลโปกนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ต้นทุนเมนูอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่วีคหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Let's fly away from here. Take my hand and let's fly away. The waves are calling, skies they look so clear.